พูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับคุณยิ้มค่ะ คุณสุภาพงษ์นิลเกษคุณยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
อ่าฮะโอเค
อ่ะ ภาพโดยรวมของ SET หลังจากที่เราเห็น Market Breadth ยืนยันในเรื่องของการที่แนวโน้มของหุ้นที่จะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น ชัดเจน วันนี้ก็ยังชัดอยู่ แต่ชัดแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยมักจะมีคำถามตามมาเสมอเลยค่ะคุณยิ้มว่าอ้าวแล้วแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราเราเคยตีให้คุณผู้ชมดูไปแล้วหรือยังหรือว่ามุมมองนี้คุณผู้ชมเคยจำได้ไหมในรายการอ่ะให้คุณยิ้มดู Market Breadth ยังดีอยู่นะคะ
ค่ะ
เอ่อ เอา ทบทวนก่อนนะฮะทบทวน
อืมทบทวนกันมา
อืม
ที่มาก่อน โอเค ที่มาตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือ Market Breadth เนี่ยเขาเริ่มจุบดีขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือ จะมีเทรดเดอร์ที่ ที่ใช้เครื่องมือแกะ SET Index เนี่ย จะจะเป็นจุดที่ มีการสะสมหุ้นกันตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันเอ็ดร้อย ช่วงนี้นะครับ
อืม
เอ่อ แล้วก็ขออนุญาตย้อนไปดูทบทวนอีกทีว่า Market Breadth คืออะไรก็คือ จำนวนตัวอย่างเช่นตรงนี้ก็ เจ็ดร้อยสอง ตัว เจ็ดร้อยสอง ตัวที่ ราคาปิดเนี่ย มากกว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ อันนี้เรียกเป็นตัวครับ
อือหือ
แล้วก็ สองสองหนึ่ง ก็คือมีหุ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว ที่ราคาปิดเนี่ยน้อยกว่า ค่าเฉลี่ย ยี่สิบ อันนี้สำหรับผู้ที่อาจจะเราเพิ่งเคยเจอกันนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็คุยกันมาเรื่อยๆว่า อ่า จุดเข้าก็ มีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ย ผมก็ได้ตีเส้นก็คือเส้น เส้น เส้นที่ตีเนี่ย ใช้เราใช้โปรแกรมตีนะครับ เขาก็สามารถทะลุขึ้นมาได้ อันนี้ไม่ใช่ว่า มันทะลุขึ้นมาแล้วมาตีย้อนหลัง ไม่ใช่นะครับ
อืม
ก็คือเราเราออก
ถ้าติดตามมาอยู่อืม
ใช่ครับ เราออกรายการแล้วก็ มันก็มีเชิงประจักษ์อะไรหลายอย่างว่าไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าเพิ่งขึ้นมาแล้วมาตีนะครับ
อือหือ
ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ย เอ่อ เวลาเราดูเนี่ยครับ มัน มันมีอีกอันนึง
ที่จะช่วยยืนยัน
หลายท่านจะมองว่าเป็น เป็น W shape อย่างนี้นะครับ
ค่ะ อือหือ
แบบนี้
อืม
อ่า มันลง ขึ้น
อืม
อันเนี้ยเราชนะแล้ว
ค่ะ
นี่ครับ W shape
เหมือน double bottom อย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ครับ นี่ครับ Double bottom
อืม
แบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ชนะละ แต่ทีนี้เนี่ย มันมีอีกหนึ่งเส้นที่ ที่มันนานมากละ ที่เราเคยลากนะครับ แล้วก็ ยังไม่อยากให้ลืมกัน ก็คือมันจะมีเส้นนี้ นี่เส้นนี้
อืม
เส้นนี้มันมาจากไหน มันมาจากมหึมาคราวก่อนโน้นเลยครับ เส้นนี้เราเคยลากกันแล้วนะครับ
โอ้ อืม
ก็คือเป็นเส้นที่ยิงยาวตั้งแต่ ปี สองพันเก้า ขึ้นมาถึง สองศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ พอเซตเขาหลุดตรงนี้เนี่ย มันเลยกระชากลงมาแรงไงครับ สองร้อย
อืม
กว่าจุดเส้นเนี้ยครับ น่าจะเป็นตอนก่อนๆนู้นเลย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ย เซตอ่ะก็กำลังจะขึ้นมาทักทายเส้นนี้อีกแล้ว
อ
ตรงจุดนี้ครับ
ืม
ซึ่ง วันนี้ก็ลองดูให้ดีนะครับว่าเขาจะทะลุขึ้นไปได้ไหม แต่ว่าจุดได้เปรียบก็พอมีอยู่ก็คือ เราได้ Market Breadth มาช่วย
Market Breadth อืม
อืม
ก็ขอให้เขาทะลุขึ้นไปให้ได้
เท่าไหร่คะถ้าเป็นตัวเอ่อ index ดัชนีดัชนีเลย
เส้นสีแดงเส้นสีแดง
อ่าเส้นสีแดงนี่เท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อยเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่ง สอง สี่ หก
โอ้ใกล้มากเลยอ่ะ
ประมาณนี้ ใกล้ครับและแต่เส้นเนี้ยมันไม่ได้หนึ่งสองสี่หกตลอดไป
อืม
มันมันจะเฉียงขึ้นไงครับ
ค่ะ
อืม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 
แล้ว วันมันก็จะเฉียงขึ้นนิดหนึ่งองศาเขา แต่ว่าเอาให้ดูว่าปรากฏการณ์เนี่ยมันคืออะไรก็คือ ทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่เอ่อ ราคาเนี่ย หลุดลงมา มันจะชอบตวัดกลับขึ้นไปโขกนะครับ
อืม
อันนี้กรณีแรก แล้วก็ลงอย่างเงี้ยไม่อยากให้เกิด แต่อยากให้เกิดกรณีนี้ก็คือ หลุดลงมา แล้วก็ ครั้งที่หนึ่งโขก ครั้งที่สองตวัดกลับขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เรียกว่ากลับเข้าสู่แทร็ก ขาขึ้นเหมือนเดิม ก็อยากให้เป็นให้ได้งั้น
ค่ะ
คนที่ ถ้าในเชิงของ Momentum Analysis โดยใช้ Market Breadth เนี่ยครับ ทุนก้อนแรกเนี่ยคือจะสะสมกันตั้งแต่ตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า ทุนก้อนที่สองอ่ะที่รอกันก็คือพี่ชนะให้ได้นะ ชนะแล้วไปยืนให้ได้อย่างเงี้ย เงินก้อนที่สองก็จะเข้ามา
ค่ะ
อืม ซึ่งอันเนี้ยที่คุณยิ้มที่คุณยิ้มตีให้ดูเนี่ยคือเป็นไปตามทฤษฎีเบื้องต้นเลยก็คือหลุดครั้งที่หนึ่งชนครั้งที่หนึ่งเอ้ยหลุดหลุดลงมาแล้วชนครั้งที่หนึ่งยังไม่ผ่านนี่คือเรากำลังลุ้นรอบที่สองถูกไหมคะ
ครับ แต่ถ้าเข้าเชิญครับ ใช่ครับ แล้วผมอยากให้เขาผ่านให้ได้นะครับ
อือหือ
ถ้าผ่านให้ได้เนี่ย มันจะมีเงินของเทรดเดอร์อีกก้อนหนึ่งเข้ามา เพราะว่า อ๋อ เส้นนี้ที่ ที่กังวลเนี่ยมันถูกทำลายไปแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ได้ไม่ได้ไม่ทราบ
โอเคแล้ว
แต่ว่าถ้าถ้า เชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ถ้าภาพถ้าผ่านในกำลังสงสัยว่าถ้าผ่านเส้นนี้ได้ที่เรากำลังลุ้นกันอยู่เนี่ยค่ะแกปด้านบนเนี่ยมันกว้างมากไหมคะสำหรับการที่เราจะต้องแบบหาเส้นต่อไปจุดระวังจุดต่อไปมันมันไกลไหมแบบระวังใจได้ไหม
ไม่ อ่าเส้นต่อไปเท่าที่ผมหาจะ จะยังไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อืม
อืม
เนี่ยไม่ไม่มีแต่ว่าเราจะใช้อะไรแทนก็ทีนี้เราหาจุดเบรกอย่างนี้แหละเป็นคำถามที่ดีครับ
อ่า
อืม
อันนี้เรามาใช้อิชิโมกุแทนก็คือข้างบนเนี่ยครับที่จะต้องผ่านไปให้ได้
เราก็จะเห็นแนวต้าน time frame week เลยนะคะ
อันนี้ระดับ time frame week ก็คือพื้นฐานประเทศเปลี่ยนนะครับ
อืม
ไปทางที่ดีขึ้นก็คือไม่รู้ว่ามี new S curve อะไร
อืมฮึ
ก็ต้องฝากพี่ๆนักข่าวไปดู แต่ว่าตอนนี้ก็คือชนะ day ได้ละ แล้วก็
อืม
ตอนนี้เตรียมชนะ week แต่ว่ามันมันที่เป็นห่วงคือมันมีเส้นมหึมาวันเนี้ยที่จะต้องทดสอบกัน
อ๋อโอเค
ค่ะ คุณยิ้มในฐานะที่คุณยิ้มเทรดใน Trend Following เราเริ่มซื้อแล้วถือรันแล้วถูกไหมคะ ในหุ้นไทย
ใช่ครับเรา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 เริ่มสะสมหุ้นเล็กหุ้นกลางตั้งแต่แถวแถวนี้แล้วฮะ
อืม
ตั้งแต่มันมันจุบกันขึ้นนะครับ
ค่ะ กับถ้าวันนี้
ดังนั้นทุน เล็กกลางแถวนี้
วันนี้หรือพรุ่ง
ครับ
หรือพรุ่งนี้ยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ได้ เราจะเพิ่มพอร์ตในส่วนของหุ้นไทย
ใช่ครับใช่ครับก็เก็บเพิ่มครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ถ้าอันนี้จุ๊บหมดก็หมดบุญหมดบุญเสร็จก็จะส่งผลให้กับกับที่เก็บมารอบเนี้ยอาจจะมี trailing อะไรก็เก็บกำไรกันไปก็จบจบเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจุ๊บกันใหม่ชนะเส้นนี้ก็เก็บใหม่
อืม
อ่า
อ๋อ
ทุกอย่างเป็น logic หมดครับ
ค่ะ คุณยิ้มดู sector หน่อยสิคะว่าที่ขึ้นมารอบนี้ sector ไหนเป็นผู้นำและ sector ไหนที่เป็นผู้ตามเราเริ่มเห็นสัญญาณบวกบ้าง
อืม
Sector Compare ตรงนี้ได้ครับ เท่าที่ดูผมมองว่าเขาอันนี้จะดูยากหน่อยเพราะว่าเขาขึ้นมาหมดแต่ถ้ามองเรื่องของอะไรอยู่ข้างบนก็คือเป็น
อืม
tech กับ financial ครับแล้วก็มี resource
อืม
อืม
พลังงานล่ะคะอยู่
นี่ครับ
อ่ะ
อยู่ส่วนไหน
ตามมาเป็นอันดับสาม
อ่าขออีกทีครับอะไรนะฮะ
พพลังงานอยู่ส่วนไหนคะตอนนี้ประมาณเส้นไหน
เอ่อตัว resource เนี่ยฮะ
อันที่สามเลยใช่ไหมคะ
ครับนี่
อืม
เพราะว่าเนี่ยอันนี้มีเจ็ดอันละเนี่ย resource ก็เลยดีดากันขึ้นมา
อืม
จี ซี อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
นี่ครับแล้วก็มีเซตอยู่ตรงนี้แต่อันเนี้ยคือผมมองว่าเขาขึ้นกันมาหมดไงฮะดังนั้นถ้าจะดูเนี่ยผมว่าดูแบบนี้ดีกว่าฮะเอ่อเราก็ใส่อิชิโมกุแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดูแต่ละอันดีกว่าอย่างเงี้ยฮะถ้าถ้าเวลามีพอแต่ว่าประมาณเนี้ยครับ
ดูทีละ sector ไป อืม
ค่ะ คุณยิ้มตอนนี้เมื่อเมื่อก่อนอะเราเคยใช้ SET เทียบกับเทียบกับหุ้นเทียบเทียบกับ sector แบงก์แล้วก็เทียบกับ sector พลังงานณวันนี้เรายังใช้แนวคิดนั้นแบบนั้นได้ไหมคะเพื่อหาความแข็งแกร่ง
ครับ ใช้ผมมองว่าได้อยู่ฮะได้อยู่ครับก็สองสองอันนี้เขาขึ้นมามันเลยทำให้เซ็ตขึ้นนะฮะแต่ว่าแต่คำถามเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเดี๋ยวผมต้องให้ทีมทำ
อืม
correlation ครั้งใหญ่เลยเพราะว่าเพราะว่าที่เราแบงก์กับพลังงานเนี่ยเราคุยกันมันใช้มานานแล้วอะฮะ
อืม ใช
ก็ต้องดูค่าว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะต้อง
่ ค่ะ
อืม
ลองกลับไปทำดูแต่ว่าตอนเนี้ยได้ไหมก็ก็ได้อยู่นะครับ
เออเพราะว่าถ้าถ้าลองคิดภาพตามนะคะคุณผู้ชม SET แบงก์อ่ะน่าจะแข็งแกร่งกว่าเซ็ตแหละเพราะเราเห็นความแข็งแกร่งเขามาตั้ง
เนี่ย
อือหือ
นานแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเห็นพลังงานมาก็เลยไม่แน่ใจว่า SET Energy น่ะจะแข็งแกร่งกว่าเซ็ตเพื่อยืนยันสองขาเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ ถ้าถ้าเราดูกันสดๆตอนนี้ก็คือสองขาเนี่ยก็คือพากันพากันขึ้นอยู่นะฮะ
อืม
อืม
ครับนี่ฮะขึ้นขึ้นทั้งคู่แล้วก็อันนี้อันนี้ก็เพิ่งตัดอิชิโมกุ
เพิ่งตัดชิมาคุอืม
บนวันแรกด้วย <laughs> ก็เชียร์ต่อไป
โอเคค่ะ
แต่ว่าวันนี้ฮะวันนี้สาระสำคัญวันนี้ก็คือตามชื่อตอนนะครับว่าเอ่อ
เส้นแนวต้านใหญ่ที่อาจจะลืมกันไปแล้ว
อะไรนะ เส้นแนวต้านที่อ่าแนวต้านใหญ่ที่อาจลืมกันไปแล้ว
อือหือ
เพราะมันเคยเป็นมันเคยเป็นแนวรับไงเป็นแนวรับใหญ่พอวันนี้แนวรับกลายมาเป็นแนวต้านซะ
ใช่
ลืมไปแล้วจริงๆค่ะ
แล้วอืม
โอเคเท่ากับว่า
ก็อยากให้ขึ้นนะฮะแต่เขาขึ้นไม่ขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรามีแผนไว้หมด
เนาะ ค่ะ โอ
อืม
ขึ้นทำไงลงทำไงสไตล์
เค
ten following ครับ
ได้ค่ะหนึ่งสองสี่หกโดยประมาณนะเป็นจุดที่วันนี้เรามาติดตามไปพร้อมๆกันแล้วก็ถ้าเป็นวิธีการแบบ
อืม
ten following อย่างโค้ชยิ้มก็คือเดี๋ยวเรารอดูจังหวะก่อนถ้ามันสามารถผ่านไปได้อาจจะมีก้อนใหญ่ทั้งจากโค้ชยิ้มแล้วก็จากเทรดเดอร์ท่านอื่นๆด้วยที่มองในมุมเดียวกันนะคะแต่สมมติว่ามันไม่ผ่านอาจจะเป็นช่วงเวลาของการ take profit ออกมาบ้างแล้วก็เดี๋ยวมารอรอบใหม่กันแบบนั้นเนาะนี่คือสรุปนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
อืม
ก็คือถ้าถ้าเขาพยายามสู้จนถ้าเขาหมดแรงเดี๋ยว
ค่ะ
Market Base มันจุบกันเองก็จบแค่นั้นนะครับ
อืมค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ